3, 2, 1.
Social media ใช่ มันไม่ใช่งานอะไรขนาดนั้นเป็นแบบส่วนตัวหนูนะคะ เฮ้ยคิดถึงทุกคนเหมือนกัน ทุกคนจะนอนหรือยัง รางวัลคนนอนดึก Miss you too ทุกคนยังไม่นอนกันอีกเหรอ วิวิหมวก It's nice. Shooting for what? Still a secret, guys. You will see it soon. ทุกคนหยุดแซวเจสสิก้านะคะ เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีทำงานกับจีน่านะครับ ฝากทุกคนติดตามด้วย รอกดบัตร ใช่ ทุกคนอย่าลืมกดบัตร Special EP กันนะ Mahal kita. <laughs> Please stop teasing Jessica. Oh, thank you, thank you. Stop teasing me with Brian. You know, no, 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 please. <laughs> ไม่ได้เลยอุ๊ยมีแมวด้วย Have you watched Miss Universe? I didn't watch Miss Universe yet. Hello, Vietnam. <laughs> It's okay, guys. You can tease me about Jessica. I'm fine. I'm fine. เหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย แต่ว่าวันนี้ยาวนิดหน่อย ต้องขอบคุณพี่ๆคนอื่นๆมากกว่าที่มาช่วยหนูถ่ายทำนะครับ Xin chào มีอะไรจะ spoil ไหมคะ นี่ไงหน้าผมเนี่ย spoil ไม่พออีกเหรอ <laughs> ไม่บอกไม่บอกไม่บอก Can you do A A? You're still at work? No, I just done finished some shooting. It's not a work work, it's a shooting for some content. We're waiting to you in Mexico. หน้าผมสวยเวอร์ขอบคุณแทนพี่ช่างหน้าช่างผมด้วยเดี๋ยวจะฝากข้อความไปนะครับ
จำดูเหมือนจริง
Wanna go to Sinigang สวัสดีครับ ตอนนี้ในสตูกำลังเก็บของกันอยู่นะคะ เส้นเจ้า I miss you too. อันยองครับ See you in Manila. See you in Manila. ทุกคนคะหนูอยากจะบอกว่าเหมือน lately อะค่ะ หนูก็เห็นแบบแบบมันมีแบบว่ารูปหลาย ๆ อย่างออกมาใช่ไหมคะ แล้วหนูอยากจะบอกว่าคือหนูต้องขอโทษก่อนเลยอย่างแรกที่แบบว่าไม่ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะว่าที่หนูไม่ได้ออกมาพูดเนี่ย เพราะว่าหนูไม่ได้อยากให้เรื่องเนี้ยมันเป็นที่พูดถึงขึ้นมาอีก เพราะว่ามันก็เป็นเหตุการณ์ในอดีตที่มันจบไปแล้วนะคะ ใช่ ก็เลยหนูก็ออกมาขอโทษจริง ๆ ที่หนูก็ไม่ได้ออกมาพูด แล้วก็ปล่อยไว้สักพักหนึ่ง ใช่ค่ะ Hello from Peru. And now you can call me Jessica. See you in Taipei. And next weekend we're gonna fly to Guangzhou. So see you. Guys, I want to apologize for not coming out to saying anything. It all was in the past and is already ended now. So I don't want it to be like discussed again. Yes, thank you. ได้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้หนูขอไปเก็บของก่อนนะ เพราะว่าหนูอยู่ที่สตูดิโอ ใช่ เพิ่งถ่ายเสร็จเลยเอากี้จะนอนกันยัง เดี๋ยวคืนนี้หนูจะนอนเร็ว ผมทรงไหนก็สวย ไม่ทุกคนอันนี้จะเป็นทรงใหม่ จะเป็นทรงใหม่ที่ทุกคนยังไม่เคยเห็นมาก่อน ก็เคยเห็นบ้างมั้ง แต่ว่าเป็นลุคอะไรใหม่ ๆ เดี๋ยวรอดูกันนะครับ เดี๋ยวหนูขับรถกลับบ้านก่อนนะ ทุกคนก็พักผ่อนเยอะๆ ฝันดีครับ Bye bye, good night guys. Thank you for coming to watch my live. Thank you, thank you. Bye bye. Good night, and tomorrow me and Jana have something for you. So stay tuned. Bye bye. I'm gonna go work with Jana tomorrow. Bye bye.
ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ